โครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทฮอกไกโดรอบฤดูหนาว สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ โครงการที่เราทำอยู่ชื่อว่าโครงการ Happy Five Day in Shippu เป็นโครงการที่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้มาทดลองใช้ชีวิตในเมืองชิปปุเบสึซึ่งเป็นเมืองชนบทของฮอกไกโดเป็นเวลา ห้า วัน และครั้งนี้เราจัดกันเป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วค่ะ ในเมืองนี้พอเข้าหน้าหนาวแล้วหิมะก็จะตกหนักและอากาศหนาวมาก เราอยากให้คนไทยได้มาทดลองใช้ชีวิตแบบนี้ ก็เลยจัดตั้งโครงการครั้งนี้ขึ้นมาในรอบนี้เรามีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ห้า คน ก็คือพี่พร พี่พึ่ง พี่ยุ้ย น้องมิน และน้องเมแกน เป็นกรุ๊ปสาวๆล้วนเลย ตามมาดูกันนะคะว่าภายในเวลา ห้า วันนี้เราได้ทำอะไรกันไปบ้าง เผื่อใครสนใจอยากจะมาเข้าร่วมโครงการนี้ก็จะได้ดูเอาไว้ค่ะ ในวันที่หนึ่งนี้เรามีการนัดเจอกันที่สถานี เจ อาร์ ซัปโปโร จากนั้นก็จะนั่งรถไฟมาด้วยกันที่เมืองชิปุเบสึ ตอนที่พวกเรามาถึงหิมะก็ตกสูงแล้ว เลยเดินกันลำบากหน่อยค่ะ และนี่ก็คือบ้านที่พวกเราจะใช้ชีวิตอยู่เป็นเวลา ห้า วัน สี่ คืน ทุกคนจะต้องจัดการดูแลตัวเอง ลากสัมภาระมาเอง และทุกคนทำได้ดีมากๆ เพราะลำพังแค่เดินเฉยๆยังลำบากเลยค่ะ อันนี้ต้องมีกระเป๋ามาด้วยอีก แต่ถึงจะลำบากแค่ไหน นี่ก็คือบททดสอบของทุกคน เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อีกตั้งหลายวัน ต้องชินให้ได้นะคะ ส่วนนี้ก็คือวิวหลังบ้าน ช่วยฮีลใจเราสุดๆ กิจกรรมในวันแรกนี้เราจะพยายามไม่ให้ทุกคนต้องทำอะไรมาก เพราะแค่เดินทางมาทุกคนก็ใช้พลังงานกันไปเยอะแล้ว เลยเน้นให้เป็นการสำรวจเมือง แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับอากาศ ปิดท้ายวันด้วยการทำกิจกรรมเล็กๆ ไปกับการทำดอกไม้น้ำแข็ง แล้วก็เทียนน้ำแข็งค่ะ วิธีทำก็แสนจะง่ายดาย แค่หาภาชนะใส่น้ำ แล้วก็เติมดอกไม้ลงไป เรียบร้อยแล้วก็ให้นำภาชนะออกมาวางไว้ข้างนอก ซึ่งมีอากาศติดลบ คนที่อาสาเอามาวางก็คือน้องเมแกน น้องชอบเล่นหิมะมากๆ แล้วก็ทนหนาวได้มากกว่าผู้ใหญ่ทุกคนเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือดอกไม้แห้งมันลอยน้ำ เราเลยไม่ได้ดอกไม้น้ำแข็งสวยๆแบบที่เราตั้งใจไว้ แต่ไม่เป็นไรลองทำดูก่อน แล้วเราก็ได้ทำอีกอย่างหนึ่งเพิ่ม ก็คือเอาลูกโป่งไปใส่น้ำ แล้วก็เอาดอกไม้แห้งใส่ไปด้วย จากนั้นก็ให้เอาลูกโป่งนั้นออกมาวางไว้ข้างนอก แล้วรอดูว่ามันจะแข็งหรือเปล่า
ถ้าเราควรเอาหิมะกบดีไหม
ไม่ต้องกบก็ได้ค่ะ แต่กลัวอีกามันมาคิดว่าเป็นของกินนะสิเรากบดีกว่าเนาะอุ๊ยเย็น
ตอนนี้เรากำลังมาเล่นหิมะกันนอกบ้านค่ะ นี่ทุกคน enjoy มาก เอาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
สอง สาม
ในวันที่สองนี้หิมะยังคงตกหนักเหมือนเดิม เรามีกิจกรรมให้ทุกคนหลายอย่าง อย่างแรกเลยก็คือไปอุดหนุนร้านขนมญี่ปุ่น ร้านนี้ชื่อว่าร้านนิจินิจิ ขายขนมญี่ปุ่นอย่างเช่นพวกไดฟุกุ ดังโงะ แล้วก็มีเครื่องดื่มด้วย ขนมรสชาติอร่อย แล้วก็หน้าตาน่ารักมากๆ จากนั้นเราก็เดินไปที่ศาลเจ้ากันต่อ หิมะตกทั้งวันจริงๆเลยค่ะวันนั้น และนี่ก็คือระหว่างทางไปศาลเจ้านะคะ ศาลเจ้าที่เราพาทุกคนมาชื่อว่าศาลเจ้าชิปุ เป็นศาลเจ้าประจำเมืองชิปุเบสึที่เราอยู่ ที่นี่มีคนดูแลแต่ว่าเขาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ อย่างหน้าหนาวนี่ก็จะมาคอยกวาดหิมะให้ แต่ถ้าช่วงไหนหิมะตกติดต่อกันยาวๆ เขามากวาดไม่ทันมันก็จะสูงประมาณนี้เลยค่ะ น้องเมแกนดูจะถูกใจ เพราะคุณแม่บอกว่าน้องชอบเล่นหิมะมาก จากนั้นเราก็กลับมาที่บ้าน เพื่อมาหลบหนาวแป๊บหนึ่ง แล้วก็มาดูผลประกอบการที่เราทำไว้เมื่อวาน ปรากฏว่าลูกโป่งที่เราใส่น้ำเมื่อวานมันไม่แข็งเลยค่ะ เลยได้เรียนรู้ว่าถ้าเราเอาหิมะทับ น้ำในลูกโป่งมันก็จะไม่แข็ง เหมือนมันหนาวไม่พอ ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะคะ เราเข้าใจว่าข้างนอกมันติดลบแบบนี้ ไม่ว่าจะวางยังไงน้ำมันก็จะเป็นน้ำแข็ง แต่มันกลับไม่ใช่เลย เสร็จแล้วเราก็เดินไปทานอาหารกลางวันกัน เพื่อเตรียมตัวจะเจอคนญี่ปุ่นในรอบบ่าย เพราะว่าเรามีนัดคนญี่ปุ่นไว้ค่ะ การเดินทางในระหว่างทำกิจกรรมรอบฤดูหนาวนี้ พวกเราจะต้องใช้การเดินทั้งหมด เพราะเราไม่สามารถปั่นจักรยานได้เหมือนในหน้าร้อน กินข้าวเสร็จคนญี่ปุ่นก็ขับรถมารับเราไปทำกิจกรรมที่บ้านเขา กิจกรรมที่เราจะทำก็คือการเดินบน snowshoe อันนี้คือรองเท้า snowshoe ที่เราซื้อมาค่ะ คือมันเป็นแบบของถูกๆอะเนาะ ก็เลยใส่ยากหน่อย อันนี้เราเป็นคนออกเงินซื้อให้เองเลยนะคะ คือเราสั่งซื้อมาจากอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าจะได้ทำกิจกรรมนี้ snowshoe คือรองเท้าที่เอาไว้เดินบนหิมะ ก็คือใส่ทับรองเท้าเราไปเลย มันจะทำให้เราเดินบนหิมะได้ง่ายขึ้น คือมันช่วยกระจายน้ำหนัก ไม่ทำให้ขาเราจมลงไปในหิมะ แต่ถ้าทำมันหลุดเมื่อไหร่ก็คือขาเราจะยวบลงไปในหิมะเลยค่ะ เราเดินเข้ามาในส่วนของบ้านคนญี่ปุ่น แล้วก็มาเล่นสไลเดอร์กัน อันนี้คนญี่ปุ่นเขาก็ทำขึ้นมาเลยนะคะ เขาบอกว่าลูกเขาก็ชอบเล่น เลยคิดว่าคนไทยที่มาจากประเทศที่ไม่มีหิมะก็น่าจะชอบเหมือนกัน นอกจากพวกเรากับคนญี่ปุ่นแล้ว ยังมีสมาชิกอีกหนึ่งคนติดตามมาด้วย นั่นก็คือโจแอน น้องหมาของคนญี่ปุ่นบ้านนี้นั่นเอง คนญี่ปุ่นใจดีที่พาให้เราเข้าบ้านคนนี้ชื่อว่าคุณฮารุโกะ เราเป็นคนติดต่อมาหาคุณฮารุโกะค่ะ ว่ามีอะไรให้เราทำไหม เขาบอกว่ามีกิจกรรมเล่นหิมะกับหมา แบบโยนหิมะใส่หมาเลย เราก็แบบเฮ้ย มันทารุณสัตว์ปะเนี่ย เขาบอกว่าไม่เลย เพราะโจแอนชอบมาก แล้วโจแอนก็คือชอบจริง โยนหิมะให้เท่าไหร่น้องคืองับหมดเลย และงับแม่นด้วยนะ เห็นเรายิ้มแย้มแบบนี้ความจริงแล้วคือหนาวกันมากค่ะ แต่ละคนก็คือสั่นงึกงักไปหมด แล้วคุณฮารุโกะเขาก็น่ารักมากๆ คือเขาเตรียมโกโก้ร้อนใส่มัชเมลโล่ให้เราไว้ด้วย อยากให้เรามานั่งกินกลางหิมะเอาบรรยากาศ คนไทยทุกคนก็คือกรีดร้อง ณ ตอนนี้เริ่มไม่อยากได้บรรยากาศแล้ว อยากเข้าไปนั่งกินที่อุ่นๆ แต่ทุกคนก็ enjoy ดีค่ะ เพราะว่าการมีโกโก้ร้อนมันช่วยได้เยอะเลย เราอยู่กลางหิมะกันแบบนี้เป็นชั่วโมงเหมือนกัน ทุกคนเลยได้สัมผัสบรรยากาศหิมะกันแบบจุกๆ และอันนี้คือตลกมาก คือเราหนาวจนเอามือจับหม้อได้แบบไม่ร้อนเลยอะเหมือนกำลังทำพิธีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ คนที่ดูสนุกที่สุดก็น่าจะเป็นโจแอนเนี่ยแหละ กระโดดใส่หิมะไม่หยุดเลย จากนั้นเราก็กลับไปพักผ่อนที่บ้าน แล้วก็ไปทำเทียนน้ำแข็งต่อ แยกย้ายกันไปก็คิดว่าทุกคนจะไปพักผ่อนค่ะ ปรากฏว่าพี่พึ่งกับน้องเมแกน ออกจากบ้านมาทำตุ๊กตาหิมะกันสองคน และนี่ก็คือหน้าตาของตุ๊กตาหิมะฝีมือของสองคนนี้ค่ะ และวันนั้นที่เมืองชิปุเบสึมีกิจกรรมพิเศษ คือทางหอการค้าเขามีจับฉลาก เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องนำใบสะสมคะแนนมาแลกหนึ่งใบเท่ากับการหมุนหนึ่งครั้ง เรามีไปประมาณสามใบ แล้วคือน้องเมแกนโชคดีมากค่ะ หมุนได้รางวัลที่สาม คือเงินรางวัล ห้าพัน เยน พวกเราก็เลยใช้เงินนั้นไปฉลองกันที่ร้านเนื้อย่างในเมืองค่ะ น้องเมแกนเป็นเจ้ามือ ห้าพัน เยนเลย ต้องขอบคุณน้องนะคะเนี่ย ถือเป็นการปิดท้ายวันที่แสนยาวนานอีกหนึ่งวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ กิจกรรมแรกของวันที่สาม เราหลบหนาวจากหิมะข้างนอก ด้วยการมาเขียนพู่กันญี่ปุ่น คนที่สอนจะเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ในชมรมเขียนพู่กันค่ะ สำหรับคนที่ติดตามกันมานาน น่าจะสังเกตเห็นว่าเรามีจัดให้ทุกคนเขียนพู่กันกันทุกรอบเลย นั่นเป็นเพราะว่ากิจกรรมนี้ช่วยให้ผู้เข้าร่วมได้เรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่น แล้วยังเป็นการกระจายความเสี่ยงเรื่องอากาศด้วย อย่างในหน้าหนาวแบบนี้ข้างนอกหนาวมากๆ เราไม่สามารถทำกิจกรรมข้างนอกได้นานๆหรอกค่ะ เลยจะต้องแบ่งมาทำกิจกรรมในร่มบ้างไม่อย่างนั้นทุกคนจะไม่สบายเอา เขียนพู่กันเสร็จแล้วก็มาต่อกันด้วยคลาสวาดภาพสีฝุ่น อันนี้ยังคงเป็นเวิร์กช็อปในร่มที่คนญี่ปุ่นเป็นคนสอน กิจกรรมนี้ฟังครั้งแรกคนที่ไม่ชอบศิลปะก็อาจจะรู้สึกยี้ได้ แต่เอาจริงๆมันสนุกมากนะคะ เราจะใช้เวลากับคลาสนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมง ฟังดูเหมือนนาน แต่พอทำจริงๆมันจะเพลินแล้วก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก เพราะเห็นว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวแล้วเรามีเด็กมาด้วย คุณครูเขาเลยให้วาดเป็น snowman และนี่ก็คือผลงานของทุกคนค่ะ พอเสร็จแล้วคนญี่ปุ่นเขาก็มีของมาฝากเราด้วย เขาบอกว่าอันนี้เป็นของเล่นเด็กสมัยก่อนเลย มันคือลูกอมที่พันติดกับเชือก เราให้เราเสี่ยงดูค่ะว่าเราจะได้รสชาติอะไร อันนี้เราเองก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แล้วลูกอมมันอร่อยมากนะ วิธีการกินก็คือให้อมไปทั้งอย่างนั้นเลย แล้วพอกินหมดค่อยดึงเชือกออก หลังจากที่ทำกิจกรรมมาสองกิจกรรมติด พวกเราก็กลับไปพักที่บ้านกัน นี่คือวิวจากหน้าต่างของบ้านค่ะ วิวสวยมาก ที่พี่พึ่งเอามือปัดออกเมื่อกี้ก็คือน้ำแข็งที่ย้อยลงมานะคะ มันแอบอันตรายนิดนึงก็เลยเอามือปัดออก เสร็จแล้วพวกเราก็ไปแกะแบบพิมพ์ที่เราทำดอกไม้น้ำแข็งเอาไว้ และนี่คือผลงานที่เราได้ค่ะ จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับที่เราจินตนาการเท่าไหร่หรอก แต่มันก็ยังคงน่ารักอยู่ เลยคิดว่าครั้งต่อไปถ้าได้ทำอีก เราจะลองใช้ดอกไม้สดแทนดอกไม้แห้ง เพราะดอกไม้แห้งมันลอยน้ำได้เลยดูหน้าตาแปลกๆ แล้วก็ไปกระโดดเล่นหิมะกัน เพราะว่าหิมะหลังบ้านเยอะมาก แล้วก็ยังไม่เคยมีใครเหยียบมาก่อนด้วย เลยเล่นกันฟินเลยค่ะ แล้วพอตกเย็นพวกเราก็มาถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกกับหิมะ อันนี้คือถ่ายจากหลังบ้านเลยนะคะ วิวหลังบ้านเราคือหลักล้านจริงๆอะปิดท้ายกิจกรรมวันนี้ด้วยการสวมชุดยูกะตะ แล้วก็อุดหนุนร้านบาร์ท้องถิ่น ซึ่งคนที่สวมยูกะตะให้เราคือคุณยายที่เป็นเจ้าของบาร์ค่ะ ส่วนชุดที่น้องเมแกนใส่นี่ก็เป็นชุดของหลานคุณยายเองนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นท้าลมหนาวพร้อมกับถ่ายรูปข้างนอก อากาศข้างนอกหนาวมากค่ะ เสร็จจากข้างนอกแล้วก็มาถ่ายรูปตรงบาร์ต่อ ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายรูปได้ น่ารักมากๆหลังจากนั้นพวกเราก็ทานข้าวเย็นกันที่นี่เลย อันนี้เป็นอาหารที่เราสั่งมาเฉพาะ ปกติแล้วเขาไม่ได้มีขายค่ะ เสร็จแล้วก็มาเล่นเกมกัน หลังจากนั้นถึงจะค่อยกลับบ้าน แล้วการเล่นเกมทุกคนดูนะคะ ผู้ใหญ่จริงจังกว่าน้องเมแกนอีก น้องเมแกนคือแทบไม่ได้เล่นเลย ส่วนจระเข้ตัวนี้เป็นเกมที่ง่ายที่สุด แต่ทุกคนกลับสนุก คือมันไม่มีอะไรเลย แค่กดฟันจระเข้ ใครโดนงับคนนั้นแพ้ แต่ดูทุกคนสนุกกว่าที่คิดอีกค่ะ อันนี้เหลือฟันซี่สุดท้ายแล้วนะคะ คนที่กดก็ต้องเป็นพี่ยุ้ย คือยังไงก็ต้องโดนงับแน่ๆ แต่พี่ยุ้ยไม่ยอมกดค่ะ น้องเมแกนก็เลยช่วย เห็นทุกคนสนุกแบบนี้เราก็ดีใจ ในวันที่สี่นี้เราจะมีคนกลับก่อนทั้งหมดสามคน นั่นก็คือพี่ยุ้ย น้องมิน และน้องเมแกน ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มสนิทกันมาบ้างแล้ว ถ้าจะต้องกลับเลยคงเหงามาก เราเลยตั้งใจจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมก่อนที่จะกลับค่ะ กิจกรรมที่ว่านี้ตั้งอยู่ที่เมืองบีไบ ซึ่งเราจะต้องนั่งรถไฟไป คนที่จะเดินทางกลับเลยก็ให้ขนของมาด้วย จะได้ไม่ต้องเดินทางย้อนกลับมาเพื่อเอากระเป๋าอีก สถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปชื่อว่าบีไบสโนแลนด์ พอนั่งรถไฟมาถึงที่สถานีบีไบแล้ว เราก็ต้องต่อรถบัสกันบีไบสโนแลนด์คือสถานที่ที่เราจะสามารถมาเล่นหิมะได้ ใครชุดไม่พร้อมเขาก็มีชุดให้เช่า เตรียมตัวเสร็จแล้วก็ไปเล่นกันเลย
ว้าว หนู ของหนูไปนู่น
ที่นี่จะมีค่าเข้าอยู่สองแบบ หนึ่งคือจ่ายเฉพาะค่าเข้าแล้วอยากเล่นอะไรก็จ่ายเป็นรอบๆไป สองก็คือซื้อแบบเหมาไปเลย เล่นเท่าไหร่ก็ได้ พวกเราซื้อแบบเหมาไปค่ะ น่าเสียดายที่ตอนนั้นที่เราไปหิมะไม่ตก หิมะมันก็เลยเรียบมากๆ ไม่ค่อยมีความหวาดเสียวเท่าไหร่ แต่เราก็รู้สึกดีนะคะที่ได้พาทุกคนมาก่อนที่จะกลับ เพราะถือเป็นการร่วมสร้างความทรงจำด้วยกันครั้งสุดท้าย เราทานข้าวกลางวันที่นี่เลย ที่นี่จะมีอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์ให้เราเลือกซื้อ ถึงจะมีให้เลือกไม่มาก แต่รับรองเลยค่ะว่าอร่อยทุกเมนูทานเสร็จก็มาเล่นต่อ เพราะกลัวไม่คุ้มค่าเข้า คนสนุกสุดก็น่าจะเป็นน้องเมแกน น้องเมแกนเคยมาที่นี่แล้วเมื่อปีที่แล้ว น้องบอกว่าสนุกติดใจก็เลยจะมาอีก พวกผู้ใหญ่ก็เลยเหมือนได้ย้อนวัยเด็กไปด้วยเลย หลังจากนั้นพอเล่นเสร็จแล้วพวกเราก็ขึ้นรถกลับมายังสถานีบีไบ เพื่อที่จะเตรียมส่งสามคนกลับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เหมือนอยู่อ่ะ ทำตัวเหมือนอยู่อีกแล้ว บ๊ายบายค่ะ
พอส่งสามคนกลับไปแล้ว คนที่อยู่กับเราอีกสองคนก็คือพี่พึ่งกับพี่พร และไหนๆตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่เมืองบีไบกันแล้ว เราก็เลยพาพี่ๆทั้งสองคนมาเที่ยวยังสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของเมืองบีไบ นั่นก็คืออาร์เต้ปิอาซา ซึ่งที่นี่เป็นสวนศิลปะ มีรูปแกะสลักหิน ซึ่งเป็นงานอาร์ตให้เราได้ชื่นชม หลังจากที่เที่ยวเมืองบีไบเสร็จแล้ว พวกเราก็จะนั่งรถไฟกลับไปยังเมืองชิปูเบสึ ซึ่งในวันนี้พี่พึ่งกับพี่พรจะนอนบ้านเดียวกันสองคน และเพราะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว พวกพี่ๆก็เลยจะต้องเก็บของแล้วก็ทำความสะอาดบ้าน ก่อนจะส่งคืนบ้านในวันถัดไปค่ะ วันนี้คือวันสุดท้ายของโครงการแล้วค่ะ เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ หนึ่งในวิธีการเดินทางออกจากเมืองชิปูเบสึก็คือรถไฟ พี่พึ่งและพี่พรตัดสินใจเลือกรถไฟกันคนละรอบ ก็เลยต้องเดินทางแยกกัน
บ๊ายบายค่ะ
ส่งพี่พึ่งเรียบร้อยแล้วก็มารอส่งพี่พรกันต่อ พี่พรเลือกรถรอบสายหน่อย เราก็เลยมีเวลามาเล่นหิมะกันค่ะ นี่พี่พรก็ช่วยเคลียร์หิมะหลังบ้านให้นะคะ เพราะน้ำแข็งมันงอกออกมาเยอะมาก เก็บของเสร็จก็ออกเดินทางไปยังสถานีรถไฟ ใครที่อยากจะมาโครงการนี้เราอยากบอกว่าทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ เพราะสภาพอากาศมันก็เป็นประมาณนี้เลย พอคนสุดท้ายจะกลับเราก็แอบรู้สึกใจหายเหมือนกันนะ คือพวกเราอยู่ด้วยกันมาตั้งห้าวัน มันก็มีความผูกพันกันบ้างแหละเนาะ
บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณผู้เข้าร่วมทั้งห้าคนมากๆนะคะ รอบนี้ก็เป็นอีกรอบที่กิจกรรมจบได้ดีแล้วก็มีความสุขมากๆ ไว้มีโอกาสมาเจอกันอีกนะคะ